สวัสดีค่ะ วันนี้จะต้มยำไก่นะคะ เป็นไก่แก่ เราต้องต้มนานๆนะคะ เริ่มตั้งหม้อแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาไก่ลง เราเอาเครื่องลงแล้ว นะคะเดือดแล้วเราก็จะเอาไก่ลง วันนี้ต้มเตาถ่านนะคะ ก็ได้เอาไก่ลงแล้วนะคะ ใบมะกรูดข่า เราจะไปตำพริกใส่นะคะ เราจะไปเก็บยอด มะขามอ่อน ตำพริกก่อนนะคะ สะโพกไก่ก็จะทอดนะคะ เดี๋ยวจะปรุง นะคะตำพริก ก็เอาพริกใส่แล้วนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ จะได้หอม หอมขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวจะเอา ยอดมะขามไปเก็บก่อนนะคะ จะเริ่ม ปรุงไก่ทอดแล้วนะคะ
ล้มอีกนะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมหืมหืม
ใส่เกลือก่อน
ตีขาเลยลุกขึ้น
ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใส่รสดี
หลงเลย
ใส่รสดีก่อนนะคะ อยากให้มีรสชาติกลมกล่อมก็น้ำตาลลงไปนะคะ ตามทรายนะคะ
เอ๊ะ หืมหืมเลิกเล่นไหม เลิกเล่นไหมหืม ไป
ก็จะใส่พริกแกงลงไปคลุกไปด้วยกันนะคะ ก็จะได้มีสีสันสวยงาม เริ่มคลุกกันแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเอาถุงยางใส่ มือก่อนนะคะ ไก่ก็ล้างแล้วนะคะ ล้างทุกครั้งที่ทำอาหาร จะได้สะอาด ตอนนี้ไปไหนก็ไม่ได้แล้วนะคะ โควิดค่ะ โควิด ถ้าไก่หมดนี่ก็คงได้กินมาม่า เพราะว่าออกไปไหนไม่ได้นะคะ ค่ะ ก็เสร็จทีนี้ก่อนจะเอาไปทอดแล้วก็ คลุกแป้งอีกนะคะ ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะสะโพกไก่จะทอด ค่ะ เดี๋ยวจะเอาแป้ง แป้งอยู่ไหนเนาะแป้ง เอาแป้งก่อนนะคะ แป้งอะไรก็เอาแป้งข้าวเจ้านะคะใครจะเอาแป้งโกกิก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ชอบ ค่ะ แล้วแต่ชอบ ดูสิคะ อร่อยมากเลย ต้มยำไก่ ใส่ยอดมะขามอ่อน แล้วก็ไปเก็บยอดมะขามอ่อนก่อนนะ ค่ะยอดมะขามอ่อนก็เอาใส่แล้วนะคะแล้วก็เอาใส่ผักชีฝรั่ง ค่ะ ใส่แล้วอร่อยแล้วนะคะจะ ปิดฝาแล้วปิดฝาแล้ว ค่ะอันนี้ก็เนื้อหมูนะคะ หมักแล้วจะมาตากแดดเดียวนะคะ ค่ะใช้มือนะคะล้างแล้วค่ะ มือล้างเสร็จแล้วจะเอาหมูไปตาก เอาไว้กิน เวลา ไม่มีกับข้าว โควิดยิ่งมาอยู่ ตากหมูไว้ นะคะ FC ทุกท่าน มาเอาไปกินเด้อ โควิดโควิด ต้องปิดปากตลอด กำลังกระจายมาทั่วแล้ว รักษาสุขภาพกันนะคะ บริษัทนี้ก็จะปิดกันแล้ว สมุทรสาครติดกันเยอะ มีแต่ต่างด้าว ค่ะ ตากหมูไว้ <coughs> ไว้กินนะคะ ใครจะเอามาเอาไปกินก็มานะคะ ตำถั่วเนาะ ทอดหมูแดดเดียว ตำถั่ว ถั่วปี แซ่บๆ อยากจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ โอ้ย ชีวิต น่าจะล้างโลกไปเลยเนาะ ไม่ต้องอยู่กันแล้ว เรื่องเยอะ โรคเยอะนะคะ พูดอะไรเพ้อเจ้อไปก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มันเครียด จักสิเฮ็ดหยัง กระเป๋าจกแล้วจกอีก โอ้ย เหนื่อยใจ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ใบมะกรูดให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บุญส่งคนยโสด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ